สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ก็สนุกดีครับวันนี้
ฮะ
ปก
มี
ปกติจะดูในเน็ต <laughs> ครับผม
อืม
วันนี้ที่ชอบเหรอครับ ที่ชอบ ก็จะมีเรื่องฮานิมูระครับ ไม่ค่อย get เหมือนกัน แต่ว่าชอบภาพชอบอะไร ชอบพวก production แล้วก็ที่งงที่สุดก็
อืม
<laughs> งงมากๆก็จะเป็น Synchronicity ครับ <laughs> งงมาก ชอบเหมือนกันแต่งง
อืม อืม
ที่ไม่ชอบเหรอครับ ที่ไม่ชอบก็รู้สึกจะเป็นเรื่องเอ่อ Somewhere Village อะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืมครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมันเล่นกับประเด็นการเมืองแต่ว่ามันตื้นไปนิดนึงอะฮะ มันเหมือนจะพยายามเสียดสีมากไปแล้วก็ตื้นตื้นไปหน่อย
อืม ครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ
สนมาก
แป๊บหนึ่งโอเคโอเคครับเชียร์นิน
วันวันนี้เป็นวันที่สับสนมาก
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
รู้สึกจัดเรียงความคิดไม่ค่อยถูก อืม แต่แต่ถ้าเอาจะเอาเอาเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหม
อืมน่าสนใจอะไรอย่างนี้
น่าสนใจก็มีของไทกิ แต่ไทกิน่าสนใจทุกเรื่องอยู่แล้ว ก็
อืม
คิดว่าน่าจะเข้ารอบแล้วทุกคนก็คงจะได้ดูกันกับเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
The Age of Anxiety อ่าทานิมุระดี
อืม
ชอบทีเดียวมันมันเห็น เห็น anger ของคนที่มีต่ออดีตหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบด้วย production ด้วยอะไรที่มันเสริมกันไปเรื่อยๆได้ดี แล้วก็มี
อืม
มี The Art of Love คือดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเลยอยากเห็นทีละนิทำ documentary
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะดูมี sense ของ documentary คือมันเป็นกล้องที่ไปถ่ายกลุ่มคนที่ไปแบบพ่นกราฟฟิตี้ตามกำแพงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเออมันมันจะคล้ายๆไหนเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น concept ขนาดนั้น อย่างแบบครึ่งแรกมันคือแบบมองไกลๆใช่ไหมมองไกลๆแล้วแบบซูมซูมซูมเข้าไปแต่ครึ่งหลังมันคือลงไปยืนอยู่ใน scene เดียวกันอะแต่มันก็ยังซูมอยู่มันยังเออมี sense ของความแบบความเป็นคนนอกกลุ่มความเป็นอะไรที่พยายามจะสังเกตอะไรหลายๆอย่างเลยรู้สึกว่า sense แบบนี้ถ้ามันอยู่ในหนังสารคดีคิดว่าอาจจะน่าสนใจ แล้วก็มี Somewhere Village คือ คือรู้สึกว่าในในเชิง production อ่ะมันมันดูมีมี guts ที่น่าสนใจดีในการในงาน craft ในอะไรต่างๆ มันจะไม่เหมือนหนังหนังมีตังแบบมอกรุงเทพเรื่องอื่นๆ เออรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความพยายามที่จะใช้งาน
อืม
production มากกว่าการทำให้หนังมันดูแบบมี production value แต่ว่าใช้ production เพื่อไปกับเรื่องแล้วก็มันแล้วมันมี guts ในการที่จะพูดอะไรบางอย่าง แม้ว่าสิ่งที่มันพูดมาอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เรา คิดหรือว่ามันเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับหนังอะไรเงี้ยแต่เราเห็นว่าเออคนทำอ่ะนอกจากว่าเออจะมีฝีมือในด้านงานคราฟต์ประมาณหนึ่งแล้วว่ามันมีมี guts และมี attitude ในการที่จะพูดอะไรหลายๆอย่างซึ่ง ซึ่ง <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้แต่จะรู้สึกว่าต่างจากหนังมอกรุงเทพส่วนใหญ่ที่จะเห็นในมาราธอนอ่ะซึ่ง
อืมฮึ
อืมเออมันมันก็ดี
ซึ่งอืม
<laughs> ดีแล้วที่มีแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงซึ่งจริง เออฮะ
ก็ หมดแล้วแหละอืม
โอเค
ให้คนอื่นต่อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เป็นไงครับวันนี้
อ๋อ วันนี้ วันนี้เรื่องที่ชอบที่สุดอาจจะเป็น Synchronicity ของพงศธรอุดมทองเกษมฮะก็จริงๆไม่ไม่รู้หรอกว่าเขาเขาต้องการสื่อสารอะไรเขาอาจจะแบบต่อต้าน materialism ก็ได้ซึ่งอันนั้นเราไม่สนใจแต่ว่าสิ่งที่เราสนสิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นเพราะว่าเราจินตนาเหมือนว่ามันทำให้เรานึกถึงหนังหรือละครเวทีที่เราชอบซึ่งตัวผู้กำกับอาจจะไม่ได้ตั้งใจฮะอย่างเรื่องแรกก็คือมันทำให้นึกถึงไอ้ละครเวทีบ้านเขาเมืองเขาของ ของของวิชยาอาถมาในแง่การการเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อืม
แต่ในเรื่องนี้เขาตอนแรกมันพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนที่สองมันพูดถึงรูปปั้นชูชกซึ่งเราไม่แน่แน่ใจว่าเขาต้องการมันมีความหมายอะไรรูปปั้นชูชกหรือว่าเขาจริงเขาต้องการพูดถึงอะไรที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่านั้นแต่เขาไม่กล้าเล่นนะฮะแล้วเขาก็เหมือนเหมือนลดทอนความศักดิ์สิทธิ์ของมันโดยการเอา โดยการใช้ sex object มามามาเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะฮะซึ่งมันก็เลยนึกถึงบ้านเขาละครเวทีบ้านเขาเมืองเขาที่ก็เอาพระพุทธรูปแล้วก็จะเป็นเหมือนผู้ชายใส่กางเกงบ็อกเซอร์สองคนมาเล่นกับพระพุทธรูปนะฮะมันเหมือนเป็นการเล่นกับ sexual body แล้วก็พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในสถานที่เดียวกันนะฮะแล้วก็อีกแล้วก็อี synchronicity ทำให้นึกถึงเอ่อหนังของตัวอาจารย์ของผู้กำกับคนนี้ด้วยคือโสรยานาคสุวรรณในแง่ที่ว่า synchronicity ตอนหลังมันมันพูดถึง sex object แล้วมันก็ตอนหลังมันคืนความเป็นมนุษย์ให้กับ sex object นั้นนะฮะคือเราเห็นว่าผู้หญิงที่เป็น sex object เนี่ยมันมันตอนหลังเขา treat มันในฐานะมนุษย์ที่ต้องหาเช้ากินค่ำคนหนึ่งก็เลยนึกถึง Amazing Thailand ของโสรยานาคสุวรรณที่จะไปสัมภาษณ์โสเภณีหรือว่านึกถึงสารคดีเรื่องซอยนานาที่จะไปสัมภาษณ์ผู้หญิงในซอยนานานะฮะก็เลยจะชอบเรื่องนี้มากในแง่ที่ว่าเออพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลดทอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พูดถึง sex object แล้วก็คืนความเป็นมนุษย์ให้กับ sex object นั้นครับ
โอ้โหขอบคุณครับสวัสดีครับอุ้ย
ไม่ค่อยมีอะไร
<laughs> มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะวันนี้
ไม่มันก็มีแต่มันก็ไม่รู้สึกว่าไม่ได้ถึงขั้นที่แบบแตะเส้นที่แบบว่าโอเคฉันอยากจะออกมาพูดให้คนมาดูหนังเรื่องนี้กันตอนมันเข้ารอบหรือว่าฉันจะออกมาพูดให้คนไม่ต้องมาดูหนังเรื่องนี้กันตอนมันเข้ารอบมันไม่อะไรขนาดนั้นอะแต่ว่ามีงานดีกลางๆดีมากดีมันก็มีแต่ว่าแค่ไม่ได้ ต้องรสนิยมขนาดนั้น
โอเค
ครับแค่นี้
ขอบคุณครับ